พูดถึงร้านกาแฟซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก หลายคนคงนึกถึง Starbucks แต่กว่าที่เราจะได้สัมผัสกับกลิ่นหอมแห่งความสำเร็จเช่นในทุกวันนี้ Starbucks ต้องเผชิญกับอุปสรรครสชาติขื่นขมจนเกือบหายไปจากหน้าธุรกิจเช่นกัน จากที่เคยเปิดสาขาอย่างรวดเร็วถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน สาขาภายในระยะเวลาเพียง แปด ปี แต่เมื่อเกิดวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ในปี สองพันแปด Starbucks ต้องปิดสาขา เจ็ดพันหนึ่งร้อย สาขาทั่วสหรัฐอเมริกา และกว่า หกร้อย สาขาทั่วโลก สูญเสียค่าใช้จ่ายในการยุบสาขา ค่าชดเชย การเลิกจ้างพนักงานจำนวนมหาศาล นำไปสู่ผลกำไรของบริษัทที่ร่วงหนักถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ Starbucks ตัดสินใจรื้อฟื้นจิตวิญญาณและคุณภาพการให้บริการในแบบฉบับของ Starbucks ด้วยการรื้อระบบคอมพิวเตอร์และเครื่องแคชเชียร์ที่ไม่ได้ประสิทธิภาพ เพื่อลดเวลาในการให้บริการแก่ลูกค้า ตลอดจนจ้างผู้เชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซเพื่อเตรียมรับโลกยุคดิจิทัล Starbucks ไม่เพียงแต่พลิกกลับมาทำกำไร และรอดพ้นจากพิษเศรษฐกิจได้อย่างหวุดหวิด แต่ยังพลิกกลับมาอย่างแข็งแกร่ง พร้อมกับการตัดสินใจและการดำเนินธุรกิจด้วยความระมัดระวัง จนสามารถมัดใจและขยายสาขาไปทั่วทุกมุมโลก ดังเช่นที่เห็นในปัจจุบัน